ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันหลังจากฉลองพระฤทัยของพระเยซูเจ้าในนี้ ก็มาถึงวันเสาร์ แล้วก็ฉลองดวงพระฤทัยของพระแม่มารียา เวลาที่ดูดวงพระทัยของพระแม่มารียาเราก็จะเห็นมีดาบ อยู่ทั้งเจ็ดอัน ก็คงจะถ้าจะไล่มาก็ตั้งแต่ เวลาที่แม่พระ รับสารไปแล้วก็ หลังจากนั้นก็มี การ ทำความเข้าใจ กับนักบุญโจเซฟ ต่อมาเมื่อมี ให้บังเกิดแก่องค์พระเยซูเจ้าที่เบธเลเฮมก็เป็นปัญหาที่ที่ตามมา จากนั้นก็จะมีการหนีไปทางประเทศอียิปต์ แล้วก็กลับมา จากหลังๆมาก็จะเห็นแม่พระนี่เจ็บปวดมากเมื่อเห็นพระเยซูเจ้าต้องแบกกางเขน และตายบนไม้กางเขน อันนี้ก็คือ หัวใจของแม่พระที่ ร่วมความทุกข์ กับองค์พระเยซูเจ้าตลอดมา จนพระศาสนาจักรกำลังจะหาตำแหน่ง หาชื่อชื่อหนึ่งที่บอกว่าแม่พระเป็นผู้ร่วมไถ่บาปกับพระเยซูเจ้าเนี่ย มันสมไหม เพราะ ผู้ที่ใกล้ชิดพระเยซูเจ้ามากที่สุดก็คือแม่พระ ผู้ที่ร่วมไถ่บาปมากที่สุดกับพระเยซูเจ้านั้นก็คือแม่พระเช่นเดียวกัน ฉะนั้น การที่ แม่พระรักพระเยซูเจ้าสุดพรรณนาเนี่ย เมื่อพระองค์ เสด็จไปสวรรค์แล้ว สิ่งหนึ่งที่แม่พระยังทำต่อไปก็คือรักพวกเรา และรักพวกเรา ไม่ทิ้งพวกเราอย่างที่นักบุญเบอร์นาร์ดหรือเบอร์นาโดเนี่ยได้บอกว่าแต่ไหนแต่ไรมาผู้ที่มาพึ่งท่าน มาขอความช่วยเหลือคุ้มครองจากท่านจะไม่ถูกท่านทอดทิ้ง ใช่แล้ว ใครที่มีความรักต่อแม่พระ คนนั้นก็จะมีความมั่นคงในชีวิต มีคริสตังคนหนึ่งที่ เขาสวดลูกประคำทุกวัน แล้วก็ เขาให้เวลาแก่แม่พระเนี่ยสม่ำเสมอจนถึงเวลานี้อายุก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปีแล้ว พอฟังแล้วก็รู้สึกว่าเออคนคนนี้เข้าใจถึงบทบาทของแม่พระในเวลาในอดีตและในปัจจุบัน คือ ถ้าแม่พระยังรักเราเหมือนเดิม ความศรัทธาของเราที่มีต่อแม่พระก็น่าจะเหมือนเดิม ไม่ใช่ลุ่มลุ่มดอนดอน บางทีก็มีลูกประคำติดตัวบางทีก็ห้อยคอแต่บางทีก็ไม่สวด ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆความรักมันไม่ได้มาอยู่ที่การมีลูกประคำแต่ขึ้นอยู่กับการสวดความสัมพันธ์ที่มีต่อแม่พระ ใครที่อยู่ใกล้แม่ก็แน่นอนก็จะได้รับ พระพร ที่แม่พระอยากจะให้ เสนอวิงวอนให้ และใครที่อยู่ห่างไกลจากแม่พระ จะไปโทษพระโทษพระเป็นเจ้าก็ไม่ได้โทษแม่พระก็ไม่ได้ เราจึงต้อง ดูจากตัวอย่างที่แม่พระไปจักไปจักมาในที่ต่างๆ จะเป็นที่ฟาติมาที่ลูร์ดเนี่ย ก็จะแสดงถึงความห่วงใยที่มีต่อมนุษยชาติแต่ละคน ดังนั้นในวันนี้ซึ่งเป็นวันฉลอง พระฤทัยของพระแม่มารียานั้นเราก็คงจะมีดอกไม้ไปให้แม่สักดอกหนึ่งละมั้ง ไม่ให้ที่พระแท่นของวัดของวาก็อาจจะเป็นพระแท่นอยู่ที่บ้านของเรา แล้วก็บอกกับแม่ว่าแม่จ๋า วันนี้ฉลองแม่ก็ขอให้ มนุษยชาติได้เห็นคุณค่าของความรักของแม่และขอให้เราเป็นตัวแทนของทุกๆคนที่อาจจะไม่รู้จักแม่พระหรืออาจจะ อาจจะลืมแม่พระไปแล้ว ก็ขอแม่พระช่วยพวกเรา เสนอวิงวอนต่อพระเป็นเจ้าเพื่อพวกเราทุกวันนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์